Boonieshop Family สวัสดีค่ะ boonieshop Family ของจริงต้องสะบัดสะบัดนะคะ
Keep it softly spoken,
ก่อนสะบัดก็ต้องมีการหมุน warm up ก่อนนะคะ พี่น้องเนาะ หมุนช้าๆ เกร็งกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็สะบัดสะบัดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเต้นฮูลาฮูปเป็นเพื่อนนะคะ ใครที่ยังไม่มีห่วงอยากจะหมุนห่วง ก็ไปซื้อห่วงแล้วมาหมุนตาม boonieshop Family นะคะ ผู้ใดที่มีห่วงมีฮูลาฮูปแล้วเอาไว้หลังตู้ เอานอนไว้ เอากลิ้งไว้ <laughs> เอาไปเก็บไว้ใส่ก็เอามาล้างแล้วก็เอามาเต้นเป็นเพื่อนกันนะคะ boonieshop Family ค่ะ เป็นมนุษย์แม่บ้านคนหนึ่งวัย 40 up นะคะ ที่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็ชอบการหมุนฮูลาฮูปแล้วก็ได้ผล และอยากจะแชร์ต่อเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หันมาดูแลตัวเองวันละนิด วันละ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงรูปร่างดีสวยงามตามวัยนะคะ ขอให้คลิปวิดีโอคลิปนี้ของ boonieshop Family อะค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้แม่บ้านทุกคน ให้มนุษย์แม่ทุกคนที่อายุ 40 up มีกำลังใจในการออกกำลังกายในการดูแลรักษารูปร่างของตัวเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the
Hi everybody, time to go hula hoop dancing. Thank you for come to visit boonieshop Family and come to dance with Bunny. Thank you very much. Enjoy my exercise dancing and see you next clip. Bye bye.
Around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
ดูไปให้จบคลิปนะคะ boonieshop Family พยายามที่จะหมุนห่วงมาที่ต้นขาค่ะ ต้นขาหน้าขานะคะ เพื่อเป็นการลดไขมันบริเวณนั้น เพราะว่ารู้สึกว่า ขาใหญ่ค่ะ ลองดูลองเพิ่มทักษะตรงนี้ดูนะคะ แต่ว่ายังบ่ชำนาญค่ะ เป็นการเรียนรู้เป็นการหัดทำนะคะ เพราะว่าเราบังคับห่วงไปได้เกือบทุกที่แล้วล่ะ เหลือตรงขาเนี่ยยังลำบากอยู่ก็จะพยายามนะคะ หัดเล่นหัดหมุนไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักสุขภาพทุกคนนะคะ มื้อนี้ เต้นคือเก่าค่ะ เต้นทุกวันออกกำลังกายทุกวันนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือว่า วันนี้ เรียนทักษะการหมุนห่วงมาที่ต้นขานะคะ กะยังผิดผิดถึกถึกล่วงล่วงลนลนอยู่ค่ะ เพราะว่า boonieshop Family อ่ะ คือ น้ำหนักคงที่ สะโพกคงที่หน้าท้อง ทุกอย่างมันคงที่อะค่ะเนาะคือว่า ร่างกายเฮามันกะชินแล้ว บัดที่นี่ อยากจะเพิ่มทักษะ การหมุนห่วง ที่ขานะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า ต้นขาค่ะ มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่า มันยังใหญ่อยู่ <laughs> ต้นขานะคะ ต้นขาตรงนี้แล้วก็สะโพกอะค่ะ คือรู้สึกว่ามันยังบ่ firm ปานใดก็เลยลองเรียนรู้ลองหัดหัดกันไปนะคะ คลิปนี้อาจจะบ่พริ้วนะคะ อาจจะเป็นการ ลองผิดลองถูกนะคะ ลองเฮ็ดมึง นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ วันนี้มาสั้นๆมาทักทายค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือว่าลองหัดหมุนฮูลาฮูปที่ ต้นขานะคะ ผิดบ้างถูกบ้างค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจค่ะ Hi guys, finish hula hoop dancing ค่ะ Thank you for enjoy my channel. Thank you for come to dance hula hoop with me. See you next clip. Bye bye.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna live out a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you weren't ready for commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully Aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not alone, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.